ได้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวแนนไปปักชำกิ่งของวอเตอร์เครสฮาวายนะคะ หรือว่าผักเป็ดญี่ปุ่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินนะคะ เราจะไม่ผสมปุ๋ยลงไปนะคะทุกคน ก็คือใช้ดินหมักนะคะ ดินที่เราหมักไว้นะคะ มาเทลงกล่องแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เวลาที่เราจะทำการปักชำกิ่งค่ะ เพราะจะทำให้ต้นกิ่งพันธุ์ของเราเน่านะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆเลยนะคะ แต่ต้องเป็นดินที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะตัวเอง วอเตอร์เครสที่สวนของแนนเป็นสายพันธุ์ที่ใบใหญ่มาก แนนไม่ได้เด็ดอะไรออกมากนะคะ เด็ดเอาบริเวณของกิ่ง